ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องหลอติวบอลนะครับวันนี้ก็จัดกันมานะครับแบบคัดกันมาแบบเน้นเลยนะครับ4คู่เด็ดๆเลยนะครับที่เป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกนะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับทางด้านอาร์เซนอลครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3ครับส่วนทางด้านครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับและยังเป็นคู่พระเอกของเราด้วยนะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่3นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะทางด้านสิงห์บลูเชลซีนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับส่วนสำหรับนะครับคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายเลยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา4ทุ่มนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เป็นคู่ระหว่างนะครับเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดเองนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 ครับเรทนะครับจะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ 0.93 ครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลครับอยู่ที่ 0.97 ครับก็ถือว่าเรทตรงนี้ก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผู้เสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 3.56 ครับเรทนะครับจะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลครับอยู่ที่ 1.58 ครับส่วนเจ้าบ้านเองนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ 5.30 ครับก็ถือว่าเรทนะครับหรืออัตรา1คูณ2นะครับจะแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลซะมากกว่าเลยนะครับและในคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกนะครับฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านนะครับอาร์เซนอลครับอยู่หัวตารางเลยครับอันดับ1นะครับของอันดับตารางคะแนนเลยนะครับแข่งไป 16 นัดนะครับชนะ 11 นะครับเสมอ 3 แพ้ไป2ครับมีอยู่ 36 คะแนนนะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันครับก็อยู่อันดับที่9นะครับของอันดับตารางคะแนนครับแข่งไป 16 นัดนะครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 6 มีอยู่ 24 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับระหว่างเอเวอร์ตันกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับใน 5 นัดล่าสุดครับก็ถือว่านะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้3นะครับแล้วก็เสมอนะครับไป2นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับทางด้านนะครับอาร์เซนอลครับจบเกมนะครับก็เสมอกันมานะครับที่1-1นะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับก็เสมอกันนะครับอยู่ที่0-0นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันนะครับใน 10 นัดนะครับล่าสุดครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์นะครับครึ่งๆกลางๆนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้5นะครับเสมอ1นะครับพ่ายแพ้ไป4นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับบุกไปเยือนทางด้านเชลซีนะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านเชลซีนะครับที่2-0ครับและ นัดรองลงมาก็เป็นทางด้านเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับนะครับทางด้านนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ได้เอาชนะมานะครับที่3-0และก่อนหน้านี้เอเวอร์ตันก็บุกไปเยือนทางด้านบอร์นมัธครับก็เอาชนะมานะครับที่1-0นะครับก็ถือว่านะครับโดยรวมๆนะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับใน10นัดนะครับล่าสุดก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดล่าสุดนะครับของผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าทำได้ดี very good เลยนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้7นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้นะครับไปเพียงแค่1นัดเองเท่านั้นเองนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับคู่นี้จบเกมนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่เฉือนชนะมานะครับที่2-1นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านคลับบรูกนะครับและคู่นี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะครับถล่มนะครับทางด้านคลับบรูกไปนะครับถึง3-0กันเลยทีเดียวนะครับส่วนนัดรองลงมาอีกนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปนะครับที่2-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดล่าสุดของทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ very good กันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับก็มีนะเป็นทางด้านครับแบนเวสนะครับโคแมนนะครับเกไอนะครับแล้วก็เอ็นดีเอนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านครับโรนะครับส่วนนะครับฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็มีนะครับเป็นทางด้านครับดาวแมนนะครับกาเบียนนะครับฮาวเวิร์ดนะครับมอสเกานะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านวายนะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างนะครับจะสูสีกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับทางด้าน line up นะครับ11ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านปิกฟอร์ดนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้เป็นทางด้านคีนนะครับที่ยืนคู่กับนะครับทาคอฟสกี้นะครับและ3ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านเกลิตนะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายส่วนปีกขวาก็เป็นทางด้านครับแม็กนิวนะครับและกลางรุกในวันนี้ครับก็เป็นทางด้านครับอันคาราสนะครับที่ยืนนะครับส่วนหน้าเป้าในวันนี้จะใช้เป็นทางด้านครับแบลลี่ที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับส่วนทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านครับรายานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้ก็เป็นทางด้านครับซาลิบานะครับที่ยืนคู่กับฮินคาปีนะครับและ3ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านนะครับซากานะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับทอสซานะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านนะครับเกี่ยวเกเลสนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับสถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับเรทนะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันนะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2หรือว่าตาพูเสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 3.56 นะครับเรทนะครับก็ให้แข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับสมากเลยนะครับอยู่ที่ 1.58 นะครับและค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นนะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับพี่หลอคิดว่าค่ำคืนนี้นะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลสามารถนะครับทะลุผ่านกำแพง 1.00 ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับจะดูดีนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลซะมากเลยนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับก็ให้ rate นะครับแข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับและค่ำคืนนี้จบ 90 นาทีนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันได้นะครับที่3-1นะครับส่วนนะครับคู่ที่2นะครับคู่ต่อไปนะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านเจ้าบ้านสเปอร์นะครับพบกับทางด้านครับลิเวอร์พูลนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่พระเอกของเรานะครับบทสรุปนะครับจะอยู่ที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หลอเลยนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจบทสรุปคู่นี้ก็สามารถนะครับเข้ามาตามลายน้ำนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมีกิจกรรมให้ด้วยนะครับเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ระหว่างนะครับสเปอร์กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube แล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวกันได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับนะครับคู่ต่อไปนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านสิงห์บลูเชลซีนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับแข่งกันเร็วนะครับถ้าหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเวลาดูก็สามารถรับชมนะครับได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับและคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับก็เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.00 นะครับให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเชลซีนะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับของทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะครับอยู่ที่ 1.05 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 3.28 นะครับ rate ก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านเชลซีเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 2.44 นะครับส่วนเจ้าบ้านเองนะครับก็อยู่ที่ 2.57 นะครับก็ถือว่า rate ตรงนี้นะครับก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้าน1คูณ2เองนะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเชลซีนะครับซะมากเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับของคู่นี้นะครับจะเป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับเชลซีนะครับอยู่อันดับที่4นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป16นัดนะครับชนะ8เสมอ4พ่ายแพ้ไป4มีอยู่28คะแนนนะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะก็อยู่อันดับที่12นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป16นัดนะครับชนะ6เสมอ4แพ้ไป6นะครับมีอยู่22คะแนนนะครับและสำหรับคู่นี้เองครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดนะก็เป็นทางด้านครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะเก็บชัยชนะนะครับไปได้2นะครับแล้วก็เสมอไป1นะครับพ่ายแพ้นะครับไป2นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเชลซีนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับที่ กดทางด้านเชลซีมานะครับที่2-0นะครับและนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเชลซีนะครับก็เป็นทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะที่ชนะมานะครับที่2-0นะครับส่วนก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนิวคาสเซิลนะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเชลซีที่เฉือนชนะมาที่2-1นะครับและ head to head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดนี้นะครับก็ดูว่านะครับหากทีมไหนนะครับที่เล่นนะครับ ในบ้านนะครับจะเป็นฝ่ายนะครับที่เก็บชัยชนะไปนะครับสำหรับนะครับในการพบปะกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับฟอร์มการเล่นนะครับในนะครับ10 นัดนะครับล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้นะครับก็อยู่ในหลักเกณฑ์นะครับครึ่งๆกลางๆนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้5นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไป3นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านฟูลแลมนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านที่เฉือนชนะมานะครับที่2ประตูต่อ1นะครับและทางด้านนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะบุกไปเยือนทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านนะครับซันเดอร์แลนด์ไปนะครับที่1ประตูต่อ0และก่อนหน้านี้นะครับนิวคาสเซิลนะก็บุกไปเยือนทางด้านนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ได้เสมอกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่2ประตูต่อ2นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆนะครับ10นัดล่าสุดของทางด้านนะครับนิวคาสเซิลก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้5นะครับเสมอ2พ่ายแพ้นะครับไป3นะครับส่วนทางด้านนะครับฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเชลซีนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับ10นัดล่าสุดนะครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้5นะครับเสมอ3ครับพ่ายแพ้ไป2นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านนะครับเชลซีนะครับบุกไปเยือนทางด้านคาร์ดิฟนะครับก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนเชลซีนะครับที่กดทางด้านคาร์ดิฟไปนะครับที่3ประตูต่อ1นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเอเวอร์ตันครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับที่ทำประตูนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันไปทำที่2ประตูต่อ0นะครับส่วนนะครับนัดก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านเชลซีนะครับบุกไปเยือนทางด้านอาตาลันตาครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านอาตาลันตาครับที่2ประตูต่อ1นะครับแต่ฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวม10นัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้5เสมอ3พ่ายแพ้ไป2นะครับส่วนทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะก็มีนะเป็นทางด้านครับบอตแมนนะครับเบิร์นนะครับคลับนะครับลิลาเมนโตนะครับโอซูรานะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านทิปเปียนะครับส่วนฝั่งนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเชลซีนะครับก็มีนะเป็นทางด้านคอนวิลนะครับเคราฟนะครับเอสซูโกะนะครับเอสเตวาโอนะครับราเวียนะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านมูดิกนะครับส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างทางด้านนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ4-3-3ครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านครับแลมเดลนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้เป็นทางด้านซาครับที่ยืนคู่กับเชียร์นะครับและ3ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านนะครับกอร์ดอนนะครับที่ยืนตำแหน่งปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านเมอร์ฟี่นะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็เป็นทางด้านครับวอลเตมาเด้นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับสิงห์บลูเชลซีนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ4-2-3-1นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านชันเชสนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับและ2ตัวท้ายนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้ก็เป็นทางด้านครับโฟฟาน่านะครับที่ยืนคู่กับซาโรบานะครับและ3ตัวบนวันนี้ก็เป็นทางด้านเนโต้นะที่ยืนตำแหน่งปีกขวาปีกซ้ายเป็นทางด้านกานาโชนะครับและ กลางรุกวันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านครับเจ้าหนูโคพัมเมอร์นะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็ใช้เป็นทางด้านโจอัลเปโดนะครับที่ยิงค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับสิงห์บลูเชลซีนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะสถิติการพบเจอกันนะครับก็ออกมานะครับที่ค่อนข้างนะครับจะสูสีกันนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็ออกมาที่ค่อนข้างสูสีเช่นเดียวกันนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.00 นะครับเรทนะครับจะให้แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเชลซีนะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนเจ้าบ้านเองอยู่ที่ 1.05 ก็ถือว่าเรทตัวนี้ก็แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนซะมากกว่านะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2หรือว่าอัตราผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.28 นะครับเรทก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างน่านเชลซีเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับกำแพงนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.00 นะครับพี่หลอคิดว่านะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเชลซีนะครับน่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับถึงแม้นะสถิติและฟอร์มการเล่นนะครับของคู่นี้นะครับจะออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่ทางด้านนะครับตลาดนะครับหรือว่า1คูณ2นะครับจะให้เรทนะครับแข็งตึงเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเชลซีนะครับซะมากกว่าเลยนะครับและค่ำคืนนี้นะครับตัวนักเตะนะครับภาษีของทางด้านเชลซีนะครับจะดูดีกว่านะครับและคู่นี้นะครับแข่งกันนะครับ90 นาทีครับเป็นทางด้านเชลซีนะที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนิวคาสเซิลได้นะครับอยู่ที่2-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่ที่4เลยนะครับคู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา4ทุ่มนี้นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.00 นะครับเรทนะครับให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านครับแมนซิตี้นะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนอยู่ที่ 0.96 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผู้เสมอนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 6.30 ครับเรทจะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับอยู่ที่ 1.19 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างเวสต์แฮมนะครับอยู่ที่ 9.40 นะครับก็จะเห็นว่านะครับ1คูณ2ตรงนี้นะครับเรทจะแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านซะมากกว่าเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นทางด้านครับเจ้าบ้านแมนซิตี้อยู่อันดับที่2นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 16 นัดชนะ 11 นะครับเสมอ 1พ่ายแพ้ไป 4 นะครับมีอยู่ 34 คะแนนนะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับนะครับที่ 18นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 16 นัดนะครับชนะ 3 นะครับเสมอ 4 แพ้ไป 9 นะครับมีอยู่ 13 คะแนนเองเท่านั้นนะครับก็ถือว่านะครับอันดับตารางคะแนนนะครับจะเป็นนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับที่มีอันดับนะครับที่ดูดีกว่านะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดนะครับล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี 2023 ถึงปี 2025 นะครับจะเป็นทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้ที่ทำได้ดี very good กันเลยทีเดียวนะครับใน 5 นัดนะครับล่าสุดนี้ก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้ 5 นัดรวดเลยนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็จบเกมนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับที่ถล่มนะครับทางด้านเวสต์แฮมไปนะครับถึง4-1นะครับส่วนนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็เป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับที่ถล่มนะครับทางด้านเวสต์แฮมไปนะครับที่3-1นะครับก็ถือว่า Head to Head นะครับในตรงนี้จะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็ถือว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้8นะครับพ่ายแพ้ไปเพียง2นะครับก็ถือว่าทำได้ดี very good กันเลยทีเดียวนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็จบเกมเป็นทางด้านแมนซิตี้ที่กดทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับที่2-0นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับคริสตัลพาเลซนะครับก็ได้เก็บชัยชนะมาครับที่3-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็ เฉือนเอาชนะนะครับทางด้านเรอัลมาดริดมานะครับที่2-1นะครับและโดยรวมๆฟอร์มการเล่นของทางด้านแมนซิตี้นะครับใน10นัดล่าสุดนะครับถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับฟากฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเวสต์แฮมนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับ10นัดล่าสุดนะครับก็ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับก็เกือบย่ำแย่เลยนะครับก็เก็บชัยชนะได้เพียงแค่2นะครับเสมอไป3นะครับพ่ายแพ้นะครับไปถึง5นัดกันเลยทีเดียวนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับที่3-2นะครับส่วนนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะครับบุกไปเยือนอย่างทางด้านนะครับไบรตันนะครับจบเกมนะครับเสมอกันครับอยู่ที่1-1นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้เสมอกันนะครับอยู่ที่1-1นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆนะครับ10นัดล่าสุดของทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็คือนะครับย่ำแย่เลยนะครับดูไม่ค่อยดีเลยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผู้เล่นนะครับคาดว่านะครับที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านแมนซิตี้นะครับก็มีนะเป็นทางด้านไอบูลี่นะครับบ๊อบโอนะครับโคคุนะครับโควันชิตนะครับมามูดนะครับและคนสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านโรดรี่นะครับส่วนนะครับฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทางด้านเวสต์แฮมนะครับค่ำคืนนี้ก็มีเพียงแค่3คนเท่านั้นเองนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านนะครับดีอิฟนะครับฟาบิสกี้นะครับและคนสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับวันวิสซากานะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะจะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับที่มีมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับผู้เล่นหลักนะครับในสำหรับนะครับแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับที่คาดว่านะครับที่จะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-2-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านครับดอนดารูมาครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่วันนี้ก็เป็นทางด้านครับกวาดิโอนะครับที่ยืนคู่กับดีอาร์ตนะครับและ2ตัวบนนะครับที่ยืนคู่กันนะครับเป็นทางด้านเชอร์กี้นะครับ ยืนคู่กับฟิลโฟเดนนะครับยืนในตำแหน่งนะครับกลางรุกนะครับและหน้าเป้าในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับฮาแลนด์นะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับและทางด้านนะครับผู้เล่นนะครับคาดว่าที่จะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะ11ตัวจริงนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 3-4-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านแอลิโอลานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วน3ตัวท้ายวันนี้ก็เป็นทางด้านโตดิโบนะครับที่ยืนนะครับแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านคิมแมนนะครับและเซนเตอร์วันนี้เป็นทางด้านครับมัฟโลปาโนสนะครับส่วนนะครับ3ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านโบเว่นนะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกขวานะครับและปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับซัมเมอร์วิลนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ใช้เป็นทางด้านลูคัสเกตานะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับแมนซิตี้เจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านแมนซิตี้เช่นเดียวกันนะครับที่ทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างทางด้านเวสต์แฮมครับอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 2.00 นะครับเรทนะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับและทางด้าน1คูณ2หรือว่าอัตราผู้เสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 6.30 ก็ให้เรทนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.19 นะครับก็จะเห็นว่านะครับทั้งสถิติการพบเจอกันนะครับ Head to Head นะครับและฟอร์มการเล่นนะครับหรือว่าตลาดเองนะครับก็เปิดมานะครับก็อินเอียงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่าเลยนะครับก็ถือว่าเจ้าบ้านนะครับดูดี very good เลยนะครับสำหรับนะครับฟอร์มการเล่นและสถิติการพบเจอกันนะครับและทางด้านตลาดเองนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้นะที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 2.00 นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะครับพี่หลอคิดว่าเจ้าบ้านครับอย่างแมนซิตี้นะครับสามารถนะครับทะลุผ่านกำแพงนะครับ 2.00 ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับจากสถิติและฟอร์มการเล่นนะครับหรือว่าตลาดเองนะครับก็เปิดมานะครับที่ดูดีนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่าเลยนะครับและตัวนักเตะหรือภาษีของนักเตะนะครับก็เป็นทางด้านครับเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่ดีกว่ามากเลยนะครับและค่ำคืนนี้นะครับจบ 90 นาทีนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านเวสต์แฮมไปได้นะครับที่ 4 ประตูต่อ 1นะครับและถ้าหากนะครับพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ระหว่างนะครับสเปอร์กับทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกนะครับหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube แล้วก็แคปคำตอบนะครับส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวกันได้เลยนะครับมาตามลายน้ำนะที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมนะที่ @PL นะครับ169นะครับและสำหรับคู่นี้ที่เป็นคู่พระเอกนะครับบทสรุปนะครับก็จะอยู่ที่บ้านหลังคาเขียวกันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดกันเข้ามานะครับที่ @PL นะครับ169นะครับและสำหรับวันนี้นะครับรอนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะครับหลอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังนะครับวิเคราะห์บอลนะครับของหลอติวบอลนะครับในวันถัดไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันจริงๆนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ